ไปครับสวัสดีครับวันนี้เราจะไปไหนกันเซฟครับ
ช้อนประกัดครับผม
ช้อนไปกันนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะครับว่าจะมีไหมนะครับผม
จอด
ไม่ทันไรเลยนะครับไอเซฟมันจัดมาแล้ว2ตัวนะครับเมื่อกี้สายเข้านั่นเองยังไม่ได้ถ่ายเลยนะครับ นี่จัดมาแล้วครับ2ตัวนะครับจำบึ้ดมาเลยนะครับเดี๋ยวไปดูครับว่ามัน ตรงไหนกัน ไปแล้วครับ เปิดหมายใหม่นะครับ
ครับหมายครับผม
เปิดหมายลับนะครับ คนรู้เท่านั้นถึงจะรู้นะครับ <laughs> ไอเซฟลงแล้วครับ จ้วงแล้วครับจ้วงแล้วครับจ้วงแล้วจ้วงแล้วครับจ้วงแล้วครับจ้วงแล้ว จ้วงแล้วครับจ้วงแล้ว
มีตัวเมีย
ตัวเมียเอาตัวเมียเอาเดี๋ยวเอาเพาะ
ตัวเล็กกันดิไหวไหม
เอาตัวใหญ่นะตัวเมีย โอ้ตั๊กแตนเยอะมากเลยอะสมัยเด็กๆนะถ้าหนึ่งจับตั๊กแตนตกปลา นี่ครับโอ้โหเปิดไม้ใหม่เปิดร่องใหม่ครับเปิดร่องใหม่เปิดร่องใหม่ นี่มีไหมมีไหม มีอ่ะต่อไป
ผ่าน
เปิดร่องใหม่เปิดร่องใหม่ครับเปิดร่องใหม่ครับ <laughs> ไปได้ไหม นี่ครับนี่ครับนี่ครับวิธีการนะครับ อันนี้มือโปรนะครับมือโปรประจำทีมเรานะครับ มีตัวไหมดูดิ ไม่มีนะครับมีแต่ตัวน้อยๆ ไปตรงช่องนู้นไปเดินไปเรื่อยๆนั่นหนึ่งไม่ลงนะครับให้มันลงไป
ไปเรื่อยๆ นั่นหนึ่งตัวจริงฮะ
<laughs> นี่มีไหม ไม่มีนะครับ
ผ่าน
เปิดต้องไปเรื่อยๆนะครับ มีไหมครับ
เอา
ไม่บาเลยครับเอามือร้องๆกันเดี๋ยวหลุดกระเด็น ตัวเมียป่ะตัวเมียตัวเมียด้วย
เก็บตัวนี้ไว้
ตัวนี้ไหมครับบาเลยครับ เดี๋ยวหนึ่งไปถังกันนะครับแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมทั้งหลายไปครับ เอาถังครับถัง นี่ครับของแท้นะครับลูกช้อนปลากัดหม้อไปปลากัดป่าแมงยาวนะครับ นี่นะครับ
หน้าตะกร้าเล็กแค่ด้วย
เอาตะกร้าเล็กใช่ไหมได้เลยครับ สวยไหมสวยไหมเดี๋ยวก็เอานะ
นี่ตัวเมีย ตัว
ตัวเมียเนาะโอเค เดี๋ยวเรื่องเราไปเอาตะกร้าให้เซฟกันนะครับ ต่อครับ อะไรโอ้โห
นี่ตัวผู้
เอามาจัดมา
เล็กนะ
เอามาก่อนเดี๋ยวว่าขุนได้ นะครับ เปิดลองไปเรื่อยๆไม่มีใครรู้นะครับว่ารู้อย่างเดียว นี่นะครับนี่นะครับของแท้ ของแท้ ของแท้ สวยไหม
อันนี้ตัวเล็กมันยังไม่มีสี
ไม่มีสีนะครับ เดี๋ยวไป ไอ้นี่ไว้ก่อนเดี๋ยวไปคัดที่หลังเอา มีไหม ปลากิมอะไรกัน ฮะ อะไรนะ
ลงไปขึ้น
ปลากิมปลากิมไม่เอานะครับปลากิม ปลากิมไข่เต่าเราไม่เอานะครับ ได้ไหมมีแต่ปลากิม ครับผมครับผม ไปลึกนะตัวเริ่มลึกนะตรงนั้นน่ะ อะไรอะไหน
โอ้ยตัวเล็กปล่อยไป
ลึกไปลึกไปกันลึกไปกัน นะครับ
ในเวลาเดินยาว
เดินยาวแล้วนะครับ
เพราะวันนั้นมาช้อนเจอตัวเมีย
เดี๋ยวหยิบถังไปนะครับตามมันไป อึ๊บจึง ลุยครับลุย ของแท้ครับของแท้
เอา
อะไรเอามาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวเมีย
มาแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชม
อันนี้เหมือนจะเป็นตัวเมียตัวแรก
นะ
ตัวใหญ่เมื่อกี้ไม่น่าใช่ตัวเมีย
เหรอ ตัวเมียปะตัวเมียมาครับเดี๋ยวเอาไปเพาะ นะครับเป็นปลาลูกเชื้อไป ฮะ แปลงยาว 100% นะครับผสมกับ <coughs> เบนหนึ่งเบนสอง <laughs> เป็นส้มเป็นเหลืองแล้วนะครับมีไหมมีไหม มีนะครับแต่ว่าอะไรเอ่ย ปลากิมไม่เอานะครับใช่ไหม
ตัวผู้
ตัวผู้นะครับแต่ยังไม่ออกนะครับ มาก่อนนะครับมาก่อน จัดไปครับจัดไป ครับท่านผู้ชม ไหนนี่โอ้โหโอ้โหโอ้โห อะไร ลึกเหรอ <laughs> เป็นร่องเลยดิโอ้โหบาดเลยไม่รู้ อะไร
มีไหม
กิม ปลากิมแล้วหนึ่ง
มีไหม
โอ้บาเลยครับแต่ปลากิมนะครับ มีแต่ปลากิมนะครับ
ใครสนใจเอาปลากิมไปกัดนะครับ
เอาปลากิมไปเกี่ยวตรงปลาช่อนเหรอ นี่ครับ นี่ครับ step การซอยเท้านะครับ <laughs> step การซอยเท้านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับของแท้ มีไหมมีไหม มีไหม มีแล้วหนึ่งนะครับเห็นแล้วหนึ่งสีดำมาแล้วครับ
มีตัวผู้
ตัวผู้มาแล้วครับหนึ่งตัวมาไปใส่เท้าเลย แต่เดี๋ยวเราเอาไปขุนกันนะครับไม่ต้องกลัวครับเรามีลายแดงครับ เราไปขุนลายแดงให้มันอ้วนนะครับ แม่ว่าตะกแตนเยอะดีเว้ย มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวไม่ใหญ่นะครับเดี๋ยวต้องเอาไปขุนก่อนนะครับ ไปใส่บ่อพักไว้ก่อน ขุนลายแดง น้ำหมักซะหน่อย ชมกันยาวๆนะครับคลิปนี้ หลังตรงไหนนะครับ คนรู้เท่านั้นที่รู้นะครับ เอ๊ะเอ้ยพอแล้วครับเดี๋ยวรู้ครับเดี๋ยวรู้หมายแล้วครับ <laughs> ให้เห็นนิดๆหน่อยๆพอครับเดี๋ยวรู้หมายแล้วครับ มีไหม ไม่มีครับมีแต่จิ้งหรีด
นะครับเริ่มคันแล้วครับ
เริ่มคันแล้วครับ เริ่มคันแล้วนะครับนี่สเต็ปการซอยเท้านะครับ มีไหม หมดเริ่มหมดแล้วไงครับ
เริ่มหมดแล้วครับ
เริ่มหมดแล้วครับคนก็เริ่มหมดแรงแล้วครับ
หมดแรงแล้วครับ
คนก็เริ่มหมดแรงแล้วนะครับ
หมดตัว
หมดตัวแล้วครับ อ่ะ
ตามที่เดิมเลย
ซ้ำที่เดิมเดี๋ยวรอนมันมาขึ้นแล้วครับ ไปครับเดี๋ยวไปซ้ำจุดเดิม ดูไล่จุดเดิมนะครับ
ตัวจิ๋ว
ตัวจิ๋วไม่เอา จิ๋วไม่เอานะครับ ใช้มือถือถ่ายนะครับวันนี้ไม่ได้เอาโกโปรมา ไม่ได้เอากล้องมานะครับ
รอยเย็ก
เริ่มหมดแล้วนะครับ ตามไปเรื่อยๆนะครับ
อ้าวได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวนึงนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
อ้าว
ไหนครับผม ชวบมา
นี่
นี่นะครับสองตัวนะครับ นี่ครับมือโปรประจำทีมแล้วนะครับ
ต้องเอาไปขุน
เอาไปขุน ชุบ
ตัวเย็กปล่อยไป
ตัวเล็กปล่อยไปก่อน เอาตัวที่มีไซส์หน่อย แต่เขาบอกอันนะให้เอากระป๋องเหรอ ใช่ไหม กระป๋องเอามาดักแล้วนะ มันจะเข้าไปอยู่ในกระป๋องใช่ไหม ดูสเต็ปการดอยเท้านะครับแรงยังมีเหลือแรงยังมีเหลือ
หมดตัว
หมดตัวครับผมเดี๋ยวเราจะไปอีกหมายนึงนะครับ ไปไงดีกว่าปะ แล้วก็ปิดคลิปเนาะ โอเค ลองเซฟเขาลองตรงดูท้องนานะครับมันจะมีตัวป่ะ ทุ่มแสงตะวัน ปะ ตรงนี้ไม่น่ามีแล้ว ข้องใจเหรอ
ไปเจอแต่ลูกออส
<laughs> ไปกันต่อนะครับหมายใหม่
อันเนี้ยหน้าร้อนต้องรอ
วันนี้มันแดดร้อน ไปครับเอ้ยมีคอกมีคอก <laughs> รับอีกแล้วรับแล้วรับเอาตรงนี้ตรงนี้เนี่ยโอ้เนี่ยเนี่ยสวยเลยเนี่ย
รับเลยนะแบบ
เฮ้ยมี
มีแค่มอสรู้คนเดียว
เฮ้ยมีนี่นี่วะมีกัดฟอกกัดฟอง
ไหน
เนี่ยมีกัดฟองด้วย
วอร์ดปกิม
<laughs> ว่าปะกิมเหรอ จ้วงไปปุ๊บปะกิมเลย <laughs> เดี๋ยวเอาตะกร้าก่อน
เฮ้ยนะไม่รู้
เอาตะกร้าก่อน เล็กไปเล็กไป มาครับ ลุยกันต่อ
อู้
วู้อะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยไหลไหลไหลอะไรอ่ะ
อู้ตัวผู้ได้อยู่
อุ้ยใสสวยเลยอย่างงี้นี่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 
อู้ หนาไก่กับผมเอา
อะไรอ่ะไหนอ่ะโอ้ยไอช่อนด้วยเอามามามาเอาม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 า <laughs> เอาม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 าเดี๋ยวไปเลี้ยงในบ่อไอเลี้ยงไอ้นั่น
เนี่ย หนาไก่กับผมเอา
เอาไปขาย
เอาหนามาอีก
เอาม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 าโอ้ยอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยลอยสวยอุ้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 ยลอยสวยลอยสวยอะไรตัวอ่ะ
อุ้ยอุ้ยตัวผู้แก่ แก ไอ้อันนั้นไม่เอาละ
อุ้ยเนี่ย
แก นะดูหางโผล่
อุ้ย ไม่รู้อ่ะต้อง ดูดิ ไม่รู้
เอา
อะไรอ่ะ
อุ้ยยึดแม่
อะไรอ่ะ เฮ้ย
อู้
ทำไมเยอะจังวะ เฮ้ยโอ้ยสวยเลยนี่สวยเลยเซฟ
หมายรับครับ
ไม่บอกใครหรอก <laughs> หวยไงเซฟบอกแล้วให้หยุด
อุ้ย
โอ้ยบานบานบานเลยครับบานเลยครับ โอ้ยสวยตัวนี้สวย
อุ้ยเหี้ย
เฮ้ยสวยเลยสวยเลยตัวนี้โอ้ยสองตัวตัวโอ้ยสวยครับสวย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 
จับไม่ติด อุ้ย
สวยครับสวยครับสวยเลยครับ ปิงก็สวยครับปิง
ปิงสวยครับปิง อู้สวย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 
โอ้ยสวยสวยครับปลาหมอปลาหมอ <laughs> ปลาหมอปลาหมอ ปลาหมอครับปลาหมอ
เอามาเยอะ
มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่ป่ะใช่ใช่
เอาไว้เอาแม่แต่ตัวนี้เอา
เอาไปก่อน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 
ที่เหลือช่างแม่
เอาจะคัดคัดเลยคัดคัดเลยตรงนี้ตรงนี้เราคัดคัดแล้ว นี่มาครับเพียบเลยครับคัดคัด
เอา
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วครับ
วันนี้กูไม่ยอท้อ
ไม่ยอมแล้วไอ้เซฟบอกคุณนะไม่ยอมแล้วตรงนี้เอาหมดแล้วไอ้เซฟบอกว่า
เดี๋ยวก่อน
อะไรแล้วเดี๋ยวก่อนดิกูถามใกล้ๆแล้วกูเกลียดเดิน
เดี๋ยวเอาถังไว้นี่
ถามใกล้ๆแล้ว พี่เกียจเดิน โอ้ยครับผม
เอา
มาเซฟมาโอ้ยอุ้ยสวยเซฟ
อุ้ย อุ้ย
ตัวนี้สวยเลย
อุ้ยนะหางโพ
ไม่รู้เดี๋ยวหล่นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหล่นเดี๋ยวหล่นโอ้ยโอ้ยสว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 ย
เฮ้ยนะเอาให้ผม ตัวนี้หางโพ
สวยสวยสวยโอ้ย
อุ้ยเอาไปหมด
โอ้ยสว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 ย
อุ้ยสวยสวยปลาพิการ
ไปปล่อยปล่อยไป
อุ้ย เฮ้ยเอา
เอา short body เหรอ
short body นะโอ้
short body short body โอ้ย
แม่
เฮ้ยสวยสวยสวย
นานๆเราจะเจอ อ๋อ
โอ้ยงามงามครับตัวนี้งามมากเลยครับ เดี๋ยวเอาไปประกบกันนี่เป็นไอ้อะไรนะโอ้ย
เอาอุ้ยอุ้ยตัวเริ่มเลย
โอ้ย ไอ้กิมแมว
เฮ้ยนะปล่อยไป
เข้าปากครับอะไรเข้าปาก ผุยผุย
แม่งไฟติด
ติดแล้วครับมา มีไหมแม่ ออกที่สวยอย่างเงี้ยกี้หน่อยดิ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเออ
มา
นี่
แม่หมายรับหมายรับ หมายรับครับหมายรับรับเยอะครับ รับมีดรับหอกรับดาบครับรับจริงๆครับมีไหม
ผมรับอยู่คนเดียวจังหวะนี้
ไป เนี่ยมันมีคนมาซ้อนเลยด้วยเฮ้ย
ใช่นะ
มีไหม มีแมงดาเปล่า
ดูน้ำตื้นหน่อยดิ เอา
ก็ยังอยู่
เฮ้ยบ่อยไปก่อน
ตัวเล็กไปปล่อยไปให้มันไปโตก่อน
เหยียบตัวเล็กไม่ช้า
เนี่ย ผมวอร์ดใหญ่ๆนะ
เอา
มาครับมาอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับโดนเรื่อยๆครับ มีเรื่อยๆครับ เดี๋ยวยากระแป๋งมาแล้วครับเดินไกล
แข่งตามผมมาแล้ว
รู้แล้วใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นโอ้โห มันได้ทีครับมันสั่งเรานะครับ ไอ้หลานเวมันสั่งเราแล้วนะครับ
ได้เวลาครับ
ในเวลามันสั่งเราแล้วนะครับ
ได้เวลาออกเลยครับ
นี่ที่นี่
นี่ครับนี
เอ่้ยสวยสวยครับสวยครับ โอ
เฮ้ยมีข้วดได้นะ
ย ฮะ
จ้วงแม่งตรงขวดเนี่ย
จ้วงแม่งไปเถอะ จ้วงไปก่อน เฮ้ย
เอา อุ้ย
โอ้ยอะไรอะ
อู้
มองไม่เห็นเลยมา
เหี้ยปลาแก่
ตัวเมียก็เอานะครับตัวเมียจะเอาไป ให้มันทับเอา นี่นะครับ
อ๋อหมด โอ้
โอ้หลายตัวแล้วครับ
นะหางโคผมจะเอาไปทับครับ
ครับนะครับ
ผมจะเอาไปทำปลาสวยครับ
นะครับ
เงียบกึบ
เงียบกริบ
เอ้า จังหวะเนี้ยต้องมี
ต้องมีอยู่ใต้โพต้องมี ไม่มี มีปิงแทน มีปิงแทนครับปิงไหม <laughs> มีปิงครับ
มีปิงครับ
มีปิงแทนครับ ครับท่านผู้ชม
โอ้เด็ก
โอ้ยหมายรับครับหมายรับ
อ๋อเล็ก
เริ่มเข้าไปลึกเรื่อยๆแล้วครับลึกเรื่อยๆแล้วครับ โอ้โหยาวครับยาวครับ
ยาวครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหสายลุยครับไม่ต้องกุยครับ นี่มาใส่มาครับนี่ได้แล้วครับหนึ่งตัว ไปครับเดี๋ยวเราไปชมผลงานกันที่บ้านกันนะครับ ว่าวันนี้เราได้ผลงานอะไรบ้าง อุ้ยใส่ไปก่อนใส่ไปก่อน ครับลึกเริ่มลึกตัวครับตรงนั้นเริ่มลึกครับ
แม่งเอ้ย
เริ่มลึก
ลึกก็ลึก
มีไหม พอทิ้งไปก่อน มีไหม
โอ้โหลึกไม่มี
ลึกไม่มีตัวไปที่เดิม
ไปที่เดิม
ย้ายกลับที่เดิมครับ นี่สวยสวย นี่สวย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 ออกมันออกแล้ว
สีออก
นี่ตัว เนี่ย โอ้ย สวยเล็กๆเอาไปขุน เดี๋ยวไปใส่โอ่งไว้ ไอ้ลูกว่าหมอเยอะเหมือนกันนะ สีอู้ตัวนั้นมันสีจัดกับเพื่อนเลยว่ะ เนี่ย
นึกว่าปิง
แล้วก็ปิง
ไปปล่อย
เนี่ยครับพวกเราซ้อมประกาศกันนะครับ หมายรับหมายรับมีป่ะโชว์สิ พอมีตัวครับพอมีตัว พอมีตัวพอมีตัวครับพอมีตัว นี่ครับพอมีตัวครับพอมีตัว <laughs> โอ้ยมันได้อีกตัวครับได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วมา อุ้ยหน้าเกี่ยวหน้าแหกหน้านี่หอยมาแล้ว
โอ้ยแม่
มานี่ครับมา
จ้วงไปจะจมเลย
จมไปได้จมเลยนะครับ นี่มีงามๆเยอะนะครับมีงามๆเยอะเดี๋ยวเข้าไปดูที่บ้านกันนะครับ ลงไปโอ้นู่นไงเป็นร่องเลย มันเดินมีคนเดินเข้าไปช้อนแล้วเนี่ย
ใช่
แต่มันลึกว่ะ ลึกไม่ค่อยอยู่หรอกเนาะ
ลึกไม่ค่อยอยู่
ลึกไม่ค่อยอยู่หรอก สีมีสีป่ะ
ไหน ไป สีนิดเดียวนิดเดียว โอ้เราอยู่กับหมายนะอุ้ยอุ้ย
อะไรไอช่อนเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
<laughs> จมจม
อุ้ย อุ้ย
จมอุ้ยสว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 ยขึ้นมาขึ้นมาสวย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  ครับมันช้อนมาเดือนหนึ่งไม่ได้เปิดกล้องเลยนะครับ หนึ่งตัว สอง มาครับมาแล้วครับ สามนะครับอยู่เป็นกลุ่มเลยนี่หว่า ปลาคอกเดียวกันด้วยเนี่ยสี่ตัวตัวน้อยปล่อย ไปคืนไปเดี๋ยวมันให้มันโตก่อนในตรงนั้นนะกระโดดอยู่นะ
เฮ้ยนะตัวนี้ปล่อยแล้ว
อะไรเอาไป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 โอ้ยจ้วงเดียวสี่ตัวนะครับ
โอ้ย
ของแท้ของแท้ครับอ่ะเป็นไงวันนี้
ร้อนครับ
ร้อนครับผมไปเดี๋ยวไปคลิปก่อนแค่นี้ก่อนพอเนาะ พอแล้ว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 แค่นี้ก็ไม่ไหวจะคลิปไหวจะคัดแยกแล้ว
เฮ้ยนะเดี๋ยวผมพาไปอีกอันนึง
<laughs> ตามใจมาครับตามใจมาครับ ครับอีกช่องหนึ่งครับอีกช่องหนึ่งครับ มีไหม หลบสายตาไม่ได้หรอกไอ้น้องเหรอวายแห้วครับ
อ้าวเฮ้ย
แห้วครับหลบแล้วครับ
โอ้
มันหลบสนิท
ลอยไปตรงไหนวะเนี่ย
มันหลบสนิทครับแห้ว
เออมันต้องแบบนี้สิ
ดีไหมเอามาเอามาเอามา
โอ้ นี่อ่ะ
เอามาเฮ้ยสวย
เอาตัวนี้ไปตัวเดียวพอ
โอ้โหงามสีมาสีมาตัวนี้ไอ้โพเว้ย
ฮะ
โพ
โอ้
โพ
นะต้องให้มันแบเต็มเต็ม
มันจะแบยังไงวะนี่ไอ้บ้า
เดี๋ยวหนูดูหนูก็รู้
เอ้ยไม่โพว่ะ ไม่โพไม่โพไม่เลยไม่โพครับ ไปดูอีกทีครับ <coughs> นั่นไงตะกร้าที่แม่มึงบอกว่าไอ้ อะไรนะไอ้มอสเอามาตะกร้าสีน้ำเงินน่ะ เออ
ใช่เหรอ
นั่นไง
ใช่เปล่า ใช่อ่ะ
<laughs>
โอ้ยสัตว์ น้ำแล้วเตรียมมาช้อนอีกที
ไปครับหมายลับที่3ยิ่งลึกไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย โอ้โห ไม่น่ามีตัวมั้งอย่างนั้นนะ
เปิดประเดิมก่อน เดี๋ยวเพื่อ
ไม่น่ามีอะดูท่าแล้ว
มันหมด
น้ำไม่ซื้อน้ำไม่สวยไม่น่ามี
เดี๋ยวที่นะ นะคอยดูนะ น้ำปึ๊ดน้ำปึ๊ด
เหรอ น้ำปื้ดปื้อเหมือนอะไร
อีอ่ะ หนึ่งตัวตัวเล็ก
หมายรับใบรับครับหมายรับ รับจริงๆในป่าเลยครับเนี่ยดู ป่าของแท้เลยนะครับเนี่ย
ตัวเล็กไม่เอาปล่อยมัน
มองเป็นไงก็ป่านะครับตรงนี้ รอบนี้ได้ไม่ต่ำกว่า30ตัวนะครับเดี๋ยวจะมาคัดให้ดูครับ
อ๋อโอ เค
มามีตัวครับมีตัวมีตัวครับมีตัว โดดไปแล้วมั้งไงหนึ่งตัวดำไหม
นี่ครับ
โอ้ยดำสวย อ๋อ ปึ๊บ
หายไปไหนละ
นั่นไงกระโดดอยู่เนี่ย
คู่หนึ่งครับ
คู่หนึ่งครับ นี่นะครับคู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเล็กๆเราจะไม่นั่งคัดออกกันนะครับ เพราะได้ใหญ่ๆมาเยอะเลย
อ้าวนะ
อะไร
ตรงนี้อ่ะ
ไม่ใหญ่เปล่า
ใหญ่
จะแย่ยังไงล่ะต้องเดินกลับมาละ ทยอยเดินกลับมา
นะตะกร้า
เอาแป๋งเลย โอเคครับโอเคตัวเมียครับตัวเมีย นี่ขนาดไม่ค่อยสบายเนี่ย ต้องตามมึงมาเลยเนี่ย
บวกหนึ่งครับนะ
บวกหนึ่งครับบวกหนึ่ง
ผมก็ไม่สบายครับ
เรียงจะไม่หยุดช้อนอีกนะ
ไม่ครับผมสู้แล้วสู้ไม่ถอย เอ้า ตัวเมียฮะ
คัดตัวเมียใหญ่ๆมา เดี๋ยวเราขายเป็นคู่นะครับขายส่ง ทางออนไลน์นะครับเป็นคู่ไป ปึ้มไปครับ ส่งมาอยู่ใต้สัก20ตัว เซฟเข้าไปลึกเลยนะครับ ขณะนี้เป็นเวลา บ่ายโมงแล้วมั้งครับ ลึกครับในป่า น้ำก็ไม่ได้มาเด็กนี่มากินเลยนะครับ เดี๋ยวรอมันช้อนเสร็จก่อนนะครับ
นี่น้ำมาตรงที่นี้
ฮะ
เนี่ยนะ
มาเรียกแล้วนะครับเดี๋ยวเดินไปดูครับ เอาแป้งนะครับ รู้แล้วใจเย็น ไปครับ โอ้โอ้ โอ้โอ้ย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  โอ้ยเจอช่องครับเจอช่อง เซฟผู้บุกเบิกครับเซฟผู้บุกเบิก
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กครับ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็ฝากกดใจกดแชร์ให้ด้วยนะครับผมฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับผม ให้กำลังใจก็ส่ง Super Thanks ให้เราด้วยนะครับผม ค่ามาม่าของท่านอยู่ที่มือของท่านนะครับ <laughs> ค่ามาม่าของเราอยู่ที่มือของท่านนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม1ไลค์10ไลค์100ไลค์ นั่นคือค่ามาม่าของเรานะครับผม <laughs> ใช่ไหมเซฟ ตอนนี้อยากได้กล้อง GoPro ใหม่อีกสักตัวนะครับผมกำลังระดมทุนอยู่ เป็นไงวันนี้ผลงานเรา
เยอะครับ30 กว่าตัว
แน่นอนครับเดี๋ยวต้องมานั่งคัดกันครับว่า ตัวไหนจะสวยๆงามๆนะครับผม เนาะ ยังไงก็
ฝากติดตามช่องแปลงยาวหวานเจี๊ยบด้วยครับ
ครับผมบ๊ายบายเดี๋ยวเจอทริปหน้าครับผม